สวัสดีครับ วันนี้ก็พฤหัสบดีวันฝนตก โชคดีครับที่วิ่งเสร็จแล้วฝนตกเลย เพราะว่า เพราะวิ่งสิบโล วันนี้ก็ระบบหายใจไหลเวียนไม่ค่อยดีครับ แล้วก็กินยาแก้ปวดกล้ามเนื้ออาอาการบาดเจ็บครับ ก็เลยซื้อลองซื้อยามากินดู วันนี้ก็ได้สิบโล วันนี้วิ่งเพสประมาณสี่ห้าศูนย์ครับสี่สี่ศูนย์ประมาณนี้ วันนี้ก็สิบโลพอเพราะระบบหายใจไม่ค่อยดีสี่สิบแปดนาทีครับ วันนี้ มันเขาเรียกอะไรล่ะ อ่า เมื่อวานเวทด้วย ก็เลยทำให้มีอาการเขาเรียกอาการดอม อืม เจ็บ เจ็บจากช่วงต้นคอ แล้วก็อาการเจ็บที่สลักเพชรก็ยังมีอยู่ก็เลย เมื่อเช้าก็เลยลองซื้อยามากินครับ ก็เลย แล้วก็ระบบภายในมันไม่ค่อยโฟวันนี้ <laughs> ระบบหายใจไม่ค่อยโฟ ก็เลยเออดันไปแค่สิบโลพอ ระบบหายใจมันไม่ดีครับ มันเออภายในมันแน่น แล้วก็กินยามาด้วย แล้วก็ดอม แล้วก็สลักเพชรลองดูกินยาอาทิตย์นี้ครับ พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็อาจพรุ่งนี้เบาๆเลย อืมเดี๋ยวไปกินยาอัดเข้าไป ให้มันกระตุ้นให้มันหายเร็วขึ้น ประมาณนั้น นี่ก็วันนี้ก็อืมยังไงดี feel เหรอ วันนี้ feel ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เออ ไม่ค่อยกูดเท่าไหร่ อืม พอวิ่งได้ ระบบหายใจไม่ค่อยดี ดอมด้วย โอ้โห เมื่อวาน weight หนักครับ เมื่อวานมีดันพื้นแปดสิบ แล้วก็ลูกกลิ้งแปดสิบ ล้าวเลยอะ <laughs> ล้าวต้นคอล้าวกับล้าวหน้าอก แล้วก็แขนนิดหน่อย นี่ก็ดันน้ำหนักขึ้นมาครับ อ่า โลนึงจากหกสิบแปด เอ้ย จากหกสิบเจ็ด ดันขึ้นมาตอนนี้เป็นหกสิบแปด หกสิบแปดกว่าแล้วด้วย <laughs> ดันขึ้นมาว่าจะให้กล้ามมันฟูนิดนึง ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็วันนี้เออมาบอกทริคโปรสามนะ วันนี้โทษนะครับ วันนี้ใส่โปรสามสีดำ พวกนี้หนึ่งมาราธอนกับหนึ่ง half แต่ยังยังยังแข็งอยู่ คืออย่างนี้ครับโปรสามถ้าใครเจอราคาดีๆตอนนี้มือหนึ่งก็ซื้อได้เลยครับ แล้วก็เอามาใส่ประมาณสักใส่บ่อยๆครับ เพราะมันทนอยู่แล้ว ประมาณสองร้อยโลสามร้อยโลครับ มันจะเข้า feel มากเลย มันจะนิ่มเด้งมากเลย แต่ถ้าใหม่ๆเนี่ย เออ แบบยังไม่ถึงสองร้อยโลสามร้อยโล มันจะยังแข็งอยู่ครับ มันจะออกไปทางแข็ง แต่มันไม่แข็งมากหรอก มันจะ เออ มันจะแบบอยู่ในโทนแข็ง และเด้งๆ แต่ถ้าเลยสามร้อยไปแล้วเนี่ย เออ อย่านอนกล่องนานครับ สาม สามร้อยโลไปแล้วเนี่ย อันนี้จะนิ่มวิ่งดี มาบอกมาบอกทริคเออ เผื่อใครบางคนแบบ ซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใส่ครับ นอนกล่องอะไรเงี้ย ยังแข็งครับ เอามาวิ่งอยู่ก็ยังแข็ง อืม เอามาใส่บ่อยๆ จะนิ่มๆนิ่ง